มาทุกคนกินส้มมะม่วง มะม่วงหน่อย มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ อืม กินเบิดนี่จะสิแก่ส่งท่านหรือบ่เนี่ย เอาแบบคำใหญ่ๆเลย พอดีกินหน่อยมัน อืม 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 ว้าวสม